ตามแนวพระราชดำริตั้งแต่เรื่องของการมองเรื่องของการปลูกป่านะคะหรือการปลูกหญ้าแพรกเพื่อชะลอน้ำในส่วนของการไหลของน้ำนะคะหรือการทำแก้มลิงโครงการแก้มลิงในการรองรับ
สถานการณ์ในช่วงของน้ำทะเลหนุนสูง ซึ่งเราก็จะมีมาตรการในการที่จะเร่งรัดระบายน้ำในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกาคมนี้นะคะ
ก็อยากจะเห็นจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะวันนี้ที่ประสบอยู่คือกรุงเทพมหานครนั้น ผ่านพ้นวิกฤตเหมือนอย่างเช่นจังหวัดสระบุรีโดยเร็วค่ะ ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้จัดสรรงบประมาณเป็นรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นสามแสนเก้าร้อยสิบแปด ล้านบาท เพื่อชดใช้รายจ่ายที่ได้ใช้เงินคงคลังจ่ายไปก่อน
ค่ะท่าน
Madam Secretary, Excellencies, distinguished members of the media, ladies and gentlemen. Let me begin by welcome Sec- Secretary Clinton to Thailand once again. Overcome, sec, overcome, sec, overcome, sec.
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอมารายงานในส่วนของสถานการณ์สำคัญ และการเตือนภัยเกี่ยวกับน้ำล่าสุดนะคะ ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทางเหนือนั้นไหลลงยังสู่ภาคกลางแล้วนะคะ และขณะนี้มวลน้ำก้อนใหญ่จากภาคกลางนั้น ซึ่งดิฉันเองก็ได้กำกับทางหน่วยงานทุกกระทรวงและกรุงเทพมหานครรวมถึงทุกเหล่าทัพนั้น ในการที่จะช่วยระวังป้องกัน เพื่อไม่ให้กรุงน้ำนั้นกระทบความเสียหายกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร รวมถึงมาตรฐานต่างๆที่ป้องกันค่ะ ดังนั้นจึงเป็นมีโอกาสสูงอย่างยิ่ง ที่น้ำอาจจะทะลักเข้ามาในพื้นที่ทั้งในส่วนของพื้นที่ชั้นใน ชั้นกลาง และชั้นนอกของกรุงเทพมหานครในส่วนของกรุงเทพมหานคร ตรวจอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์ของกรุงเทพมหานครนะคะ รวมถึงมาตรการต่างๆของกรุงเทพมหานคร ร่วมกับผู้ว่าราชการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการทหารบก ก็ยืนยันค่ะว่า สำหรับแนวทางป้องกันเพื่อให้น้ำนั้นไม่เมื่อไม่ให้น้ำนั้นท่วมกรุงเทพมหานคร
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดวก
สี่จุดหนึ่งจุดหก สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ พัฒนามหาวิทยาลัยให้มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาวิทยาวิทยาลัยวิจัยระดับโลก ระดมสรรพกำลัง สี่จุดหนึ่งจุดหก สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ พัฒนามหาวิทยาลัยให้มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาวิทยาวิทยาลัยวิจัยระดับโลก ระดมสรรพกำลัง